สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่อง YouTube ร้านเทนเจริญยนต์การเกษตรนะคะ วันนี้ที่ร้านนะคะมีคูโบต้านะคะ เข้ามาใหม่สวยๆจากทางร้านเลยนะคะ ตัวนี้เป็น M9540 นะคะ สภาพสวยใช้งานน้อยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมใบมีดหน้าและผานเจ็ดของตาช้างนะคะ จดทะเบียนปี 61 ค่ะ เดี๋ยวมาชมดูสภาพตัวรถรอบคันกันนะคะ หลังคาดีค่ะ ไม่มีรอยแตกร้าว สภาพสวยสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ อยู่ที่ 1,800 กว่าชั่วโมงค่ะ สนใจมาดูรถมาทดลองขับได้เลยนะคะ ร้านอยู่ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ โทรติดต่อเข้ามาได้ค่ะ แอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 086-0631832 มาพร้อมผานเจ็ดตาช้างนะคะ ท้ายสวยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถไถรุ่นใหญ่ M95 โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ราคาบอกไว้ที่ 950,000 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจมาดูรถมาทดลองขับได้ แนะนำคนรู้จักมาซื้อทางร้านมีค่าแนะนำให้คันละ 5,000 บาทนะคะ สภาพสวยเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ เดี๋ยวมาฟังดูเสียงเครื่องกันนะคะ